สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับครูคิวอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมนะกำลังถ่ายแม่จันวีผมอยู่ แต่งตัว ฮักกะ
มีความแต่งตัว
ก่อดินบล็อกแล้วพี่น้องเนาะช่วงนี้ งาน ปูนงาน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
งานก่ออิฐบล็อกกลายเป็นงานอดิเรกไปแล้วก็อย่างแม่จันเนาะงานหลักๆก็จะแม่นขึ้นไต่ลองเนื้อลายกว่าช่วงนี้ <laughs> อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตการสร้างเฮือนของ ไอ้ลุงแม่ดาเพิ่นเนาะก็คือ โอ้เพิ่น สมสมที่จะได้เฮือนใหม่แล้วแหละพี่น้องเนาะคือครูคิวตั้งใจว่าเอาไว้เขาหนาวฝนอีหลีก่อนค่อย ค่อยอัน อ่าแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องซื้อสังกะสีกับไม้เหลี่ยมกับเหล็กตะปูช่วยเพิ่นหั้นนะเพราะว่าเพิ่นหั้นได้กะเกียมแล้วเนาะครูคิวเคยบอกเพิ่นว่าถ้าว่าตั้งใจแท้ๆอ่าเลิกเหล้าแท้ๆแล้วอยาก อยากอยู่เฮือนแบบบ่ได้ห่ำฝนในช่วงพรรษาสิมานี่ก็คือ ให้ลาวหั้นเป็นคนตัดไม้หาเฮือนเองนะว่าตัวใดที่ลาวเฮ็ดบ่ได้ตัวใดที่ลาวบ่สามารถหามาได้คือ ครูคิวจะเป็นคนอ่า หาทุนมาช่วยครูคิวบอกจังซี่เนาะเพิ่นก็เลยตั้งใจเพิ่นก็เลยปัจจุบันเพิ่นหาไม้อิหยังได้ครบเรียบร้อยแล้วตอนเช้านี้ก็เริ่มเริ่มเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะครูคิวก็ดีใจที่เพิ่นอ่าคิดได้หั้นนะ ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งคืออ่าแม่ฮักของครูคิวเองอยู่ทางสวีเดนเนาะแม่ลินครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจอ่าที่แม่ได้อ่าช่วย support อ่าซื้อสังกะสีกับไม้เหลี่ยมให้ทางลุงแม่ดาเพิ่นเนาะ อ่า ครูคิวก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณเนาะก็ขอให้แม่ลินจงมีแต่ความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนานี่แหละพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจกับพวกเราก็เช่นเดียวกันนะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขไปไต่มาเนื้อก็มีคนฮักคนหอมคือกันนี่แหละเนาะอ่าพร้อมแล้วไหม
เออพร้อมแล้ว
โอเคพี่น้องเราพบกันอยู่ที่เฮือนของไอ้ลุงแม่ดาผมเลยว่าจะเป็นจังใดไป โอเคพี่น้องโอ้พี่น้อง วิวคักขนาด ผ่านไป มือนึงพี่น้องเนาะตั้งแต่เช้าสร้างก็ขุนเขียวขนาดพี่น้องเนาะ ป้า เพราะว่ามื้อนี้ฮ้อนที่สุด สร้างสร้างน่าจะอ่าบ่พักหลายพี่น้องเนาะถึงได้ถึงได้ส่ำนี้นะเพราะว่าปกติเฮือนส่ำนี้ถ้าเป็นเถียงไร่เถียงนานี่ ก็ จะบ่ค่อย ได้ไวปานนี้พี่น้องสร้างเฮ็ดนะมุงทางเทิงแล้วแล้ว โอเคพี่น้องสิพาย่างไปเบิ่งไอ้ไปจัดไว้พุ่นแล้วแหละ พี่น้องเพิ่นไปไห้มาสบายดี สักไห้บ่
ปอยาให้
บายยาไห้อ๋อสู้ๆเด้อ <laughs> บ่ฮู้ว่าได้ยินเสียงหรือบ่พี่น้อง ไม้ค่อนข้างที่จะออกแสงสีแดงละ อันนี้เป็นตูบ แต่กี้สร้างมาพักอยู่นี่แหละ เห็นสร้างกินข้าวอยู่นี่ ตูบอ่าเขาเจ้าขายเครื่องให้กับน้องๆนักเรียนเนาะ นี่เป็นโรงเรียนประถม อ่ามีคนถามว่านี่เป็นโรงเรียนประถมที่น้องกงลี่มาเข้าบ่แม่นแล้วพี่น้องเนาะ โรงเรียนประถมน้ำยาว น้องกงลี่ น้องซองน้องซานมาเข้าอยู่นี่แหละ หลงฮักงามงอน ถึงฮู้มาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจฮักจนเมามัว อยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวัณ หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา นี่พี่น้อง พุ่นลุงแม่ดาเพิ่นก็ป้า บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน มุงเรียบร้อย
จำเป็น ก็ต้นเอา
<laughs>
เป็นคนแปลงไป
อ่าบ่มีปั่นลมปั่นทรายเนาะ
อืม
เออ
ปั่นลมแค่นี้เนาะ
อ๋อปั่นปั่นลมค่อยส่งมาใส่กำลังก็ได้เนาะ สั่งไม้
ว่าจะแก้แบบสอบสายปั่นมาบูเลยไหม
สั่งไม้สั่งแต่ไม้เหลี่ยมนี่ลืมสั่งปั่นลมมึงแม่
นั่นแล้วก็ว่านั่นอยู่
อ่า <laughs> เออพี่น้อง ลืมปั่นลมมึงแม่ ปั่นลมต้องได้ใช้ได้นี่แต่ว่าสร้างสร้างอันจงไว้แล้วเนาะสร้างสร้างจงไว้อันบ่อนอันปั่นลม ไม้แป้นสีแป้นได้ยังเนาะ ปั่นทรายบ่ใช้ก็ได้เนาะ <laughs> นะพี่น้อง ทางพื้นเพิ่นไม้เหลี่ยม นี่เป็นไม้ค้างเนาะโอ้คักสุดพี่น้องเอ้ย แน่นหนาขนาด เสาก็แต่ละเล่มบ่แม่นของธรรมดาเป็นเฮือนเสาตั้งพี่น้อง อ่ามีพี่น้องหลายๆท่านเห็นเฮือนเสาตั้งแล้วย้านย้านว่าพายุมาย้านมันสิปลิวไปนี่นะพี่น้อง คืออยู่บ้านเฮานี่บ่ค่อยมีพายุแรงๆเข้ามาแบบจั่งเอาเฮือนไปจักเทื่อพี่น้องเนาะตั้งแต่เกิดมาก็ปกติอ่าเขาเจ้าถ้าว่าเฮ็ดเรือนถ้าบ่อยากให้ปลวกกินหั้นนะพี่น้องวิธีของเขาเจ้าเนาะภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่แถวนี้นะเขาเจ้าก็จะเอาเสาใหญ่แล้วก็พร้อมกับตั้งบักหินพี่น้องเนาะ
อันนี้
พร้อมกับตั้งบักหินจั่งซี้พี่น้องคือว่ามันจะปลิวหรือบ่ครูคิวก็บ่รู้แล้วก็ confirm บ่ได้อีกแต่ว่าตั้งแต่ครูคิวเกิดมาอยู่บ้านของครูคิวเรือนประมาณนี้เขาเจ้าก็ส่วนหลายมักตั้งจั่งซี้เนาะเพราะว่าเสาเป็นเสาใหญ่ไม้เหลี่ยมไม้หยังใส่มันก็หนักพอสมควรแล้วนะพี่น้องแล้วก็ส่วนหลวงหลายที่เห็นก็คือบ่ค่อยมีลมพายุลมแดงอิหยังให้มันร้ายแรงจนว่าเอาเรือนไปอย่างเก่งก็คือสังกะสีปลิวพี่น้องอยู่บ้านเราอ่าช่วงหลังๆมานี้บ่เห็นเลยมีแต่ปีหนึ่งนั่นน่ะปีที่ครูคิวยังบ่ทันเฮ็ด YouTube เทื่อคืออ่ากระเบื้องของครูคิวคือมาเฮ็บตกใส่ <laughs> ได้เปลี่ยนกระเบื้องใหม่นะพี่น้องอันนั้นก็มาเฮ็บตกใส่บ่นั่นนี่ <laughs> แม่นปีใดวะปีปีที่จบมาใหม่ๆนี่นะพี่น้องปีที่ครูคิวจบมาใหม่ๆประมาณสองพันสิบเจ็ดนี่แหละเนาะอืมมื้ออื่นนี่น่าจะได้ปูพื้นแล้วก็น่าจะได้ใส่ฝาเนาะอ่าสร้างมีนำกันสามคนไอ้แม่ดาก็เป็นช่างได้แล้วเด้นี่นี่ก็ตั้งแต่เช้าพู้นเฮ็ดเวียกว้าบ่แม่นของธรรมดาเนาะตั้งอกตั้งใจขวนขวายขนาดเพิ่นอยากได้เพราะว่าอยู่เรือนเก่าเพิ่นหั้นมุงฝาก็รั่วหั้นแหละพี่น้องรั่วหั้นแหละลุงเจ้าเฮ็ดหางลิ้นคนเดียวก็เป็นบ่เป็นเนาะนี่สังกะสีนี่เฮ็ดหางลิ้นเด้อเฮ็ดหางลิ้นตรงน้ำเจ้ามักทางใดเฮ็ดทางนั้นมักสองทางเฮ็ดสองทางเลย
ต่างกันเนาะต้อง
เออ
เนาะ
เออแปลงหางลิ้นแบบแปลงไปจำพุ่นเลยแหละเจ้ามักงามเฮ็ดงามเจ้ามักขี้ร้ายเฮ็ดขี้ร้ายเด้อ
เป็นไง เอาแทงใช่นะ เฮ็ดเป็นเต้แทงใช่นะ
บ่เฮ็ดเฮ็ดหางลิ้นก่อนแล้วก็อุ้งอุ้งค่อยอันเอาอุ้งยางมาให้ก็ได้
อืม
เออคันถ้าว่า
ต้นไม้ หนำเนาะ
เอ่อถ้าว่าเงินเหลือจั่งใดเราก็คันถ้าว่าเงินเหลือหลายหน่อยหนึ่งเราเอาอันนั้นเอามาเฮ็ดอันอุ้งเนาะมามาเฮ็ดอุ้งน้ำ
อืม เป็นปัญหารับเจ้าที่
<laughs> ป้าเฮือนเฮือนเก่าเราแม่นเราออกแบบเองได้เออคันใดตั้งแต่คันใดพี้แหละ
สองปีแล้วจะอยู่ได้เนาะ
<laughs>
เป็นเศร้าเศร้าโปงโลก
แต่เสาตอนเจ้าขุดหั่นเจ้าบ่เอาเกลือซะนี่
จะไปหมางเอาไม้ฟ้ามาเฮ็ด เป็นถูก
ตัวนี้ทางเล่นพอดีที่แฟน
อ่าเฮ็ดทางลิ้นใส่หั่นแหละเอาไว้ใส่ยามนี้มันยามฝนเด้เจ้าก็บ่ได้ไปตักน้ำไกล
เออแม่นเนาะ
น้ำอยู่นี่บ่เป็นใส่แหละ เห็นเห็นแต่งัวได้ลงนี่นะ <laughs> น้ำบวงน้ำนองนี่
เฮ็ดสวนผักนี่ก็ใส่ได้อยู่
ดู เออเฮ็ดเฮ็ดสวนผักหดได้อยู่อันนี้อืม ว่าเจ้าก็ต้องได้ใส่น้ำตัวนี้แหละหางลิ้นนี่แหละ
ไปเฮ็ดมอมอน้ำหั่น
อ่า ดินก็ดินดีดินงามอยู่ มันก็ได้อยู่
<laughs> โอ้งามมันเฮือนเจ้าเนาะ สันกระทัดฮัด
ที่มือบ่ธรรมดาแล้ว แรงน้ำหมานไหม
<laughs> นะให้น้องเสาเพิ่นก็ตัดออกเนาะ เอาไว้เฮ็ดฟืนพอดีเฮ็ดฟืนเลย อ่าเสาสองเสานี่น่าจะแม่นเอาไว้ ค้ำกลางตามที่ไอ้แม่ดาลูกแม่ดาเพิ่นเว้า อ๋อ สุดใจเลยพี่น้องเนาะงามอยู่งามอยู่เสียอย่างเดียวบ่มีปานลมเทื่อครูคิวสิไปสอบมา ไปสอบมามื้อมื้ออื่น ให้สร้างมาใส่ให้พี่น้อง คันมื้ออื่นบ่ทันได้ก็สร้างแล้วก็จะให้ไอ้ลุงแม่ดาเพิ่นนี่แหละเป็นคนใส่เองบ่เป็นหยังเนาะ ใส่ปานลมบ่มีปานลมคือจังคือจังบางๆนะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวปานลม บ่มีปานลมคือจัง คือจังบ่งามนี่แหละ คือจังบ่ใส่ข้าวแป้งน้ำแดงอะนะคนก็ได้ พี่น้องอยู่บ้านเฮาเขาเจ้าอยากรู้ว่าสร้างใส่ใจหรือว่าสร้างคุณภาพแท้หรือบ่นี่ เบิ่งเบิ่งตีนใส่ค่าว่าซั่นตามตามที่สร้างบอกเนาะคือ สังกะสีหมดอยู่สิบ สิบกว่าแผ่นนี่พี่น้อง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแผ่นเนาะ อ่านี่พี่น้อง แบบบ่เห็นอันบ่ต่อกันเลยเพิ่นว่า ถ้าว่าบ่ใดมีบ่ต่อกันแล้วเพิ่นว่าติได้เพิ่นว่าพอเด้อ
เรามีมันต่อเลยเป็นมาแก้เลย
สมสมราคาคุยอีหลี
แต่ว่าราคาอย่างน้อย
<laughs> นี่พี่น้อง อ๋อโถ่ๆตีนสังกะสีเพ่งลิบ อันจังซี่ใส่เอออัน ห้องหังลิ้นเฮ็ดได้หน่อยก็ได้นี่ <laughs>
โอ้ใหม่นี่พอดีมันเหนียว จดเล็บออกคักอะไรเขายับยับบ่แตก
เหนียวเหนียวนี่ เดียวอันแต่ว่าขี้ลายอันอยากยังพาเนี่ย <laughs> คนพาเด้อ คืออะไรไข่ย่อยนี่คนพาอะมา
อ๋อมือกินไร นอนเฮือนไหนนอนเขาเฮือนไหนก็ดีเลยนะ เออไปนอนเมื่อคืน
งามคนงามคนงามแล้วมันนี่นะ
ได้เฮือนแล้วบ่นึงบ่เกินปีหน้าเราเจ้าก็สิได้เมียแล้ว
แต่เฮือนดีก็คนก็ดีนะ เฮือนงามคนก็งามเลย
เออเฮือนงามเฮ็ดเฮ็ดคนให้มันงามเฮ็ดใจให้มันงาม
เฮือนงามคนก็งาม
<laughs> อ้าวเป็นยังนักแข่งเจ้าน่ะ
โอ้ยทั้งกะซี
ฮะ
ทั้งกะซีที่เสาก่อนก่อนตีตกลงมาแล้วก็พอดีที่จะเอาคนตีนี่ แล้วมับ
โอ้ลองคงดิ อ่าสั่งกะซีงับนักแข่งเลยบ่เขาเลิกติ
เนาะในเดียว
เออดีแต่ไปอันฝึกวีซ่าคงมาเนาะ อยู่ยงคงกับพัน <laughs> อ้าวรีไปจัง
เก็บแคว
เบิ่ง อันนี้ก็เมนูเฮามื้อแลงนี่
ปองอีดู
มะเขือพวงเก็บไปใส่ เอาไปเฮ็ดหยังกิน
จำปลาแดกแล้วแหละ
อ๋อหนึ่งจำปลาแดกมันคือมักปลาแดกแทนเนาะ ไปเพื่อนแป๊บเดียวมาหาบุญคง
เออผมไป
แล่นหาบุญคงเอ้ยยังถ่ายคลิปแป๊บเดียวเด้อ โอ้โอ้ พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งรายละเอียดก่อนเนี่ยพี่น้องเสาอู้เสานี่ ซื่อสุดเลยเพราะว่า เพิ่นตัดเองเพิ่นอยู่เองเพิ่นก็เฮ็ดดี <coughs> ให้ดีที่สุดเพิ่นว่า <coughs> โอ้ยยังขังคอป่ะ อ่าพักผ่อนก็ได้แล้วติ
ไปจน คือบ้านคุณนะ
ไปจน พักได้ก็นั่นแล้ว
เฮ็ดแล้วว่าจังไงว่า
เขาเมา เขาเมาเนี่ยเขาจะเฮ็ดแท้
คัน คันคันถ้าหายเป็นมือมือละแสนบ่แม่นหอดเป็นสิบมือเนาะ
กูว่าเลยเนี่ย มันคือนอนรับนะนอนนะ
อ่าก็ดีแล้วเนาะเฮ็ดเฮ็ดเวียกเมาเนาะ
เขาเมาเนี่ยเขาต้องเฮ็ดแท้
เอาใจใส่เนี่ยนะแต่เป็นสิตกดินแล้วยังบ่เศร้าเลยนี่บ่มีท่าทีว่าสิเมื่อยนี่เด้อโน่นนี่ก็กำลังเอาเหล็กใส่ถุงอยู่นี่ป้า เหล็กหมวกตะกี้เอามาบ่พอเนาะได้มาซื้อให้อีกสี่อันพี่น้องได้มาซื้ออีกสี่อัน เห็นเนาะพี่น้องเจ้าของเฮือนเพิ่นดีใจบ่
เราดีใจสบายดีที่พวกนำเรา
สบายดีเพิ่นเนาะ อ่ายิ้มเปื้อยยิ้มเปื้อยเลยพี่น้องแม่เหือสะเหือซ่าเลย
เขาบอกขอบใจไล่พี่น้องเอ้ย
อันนั้นเด้อเอ้ยไอ้ลุงอันผู้ที่เพิ่น คันบ่มีอ้ายก็บ่ได้ดอกเฮือนหลังนี้เนาะเป็นเป็นเฮือนของอ้ายเป็นเฮือนของอ้ายลุง
เจ้าเจ้า เจ้า
เจ้าเป็นผู้หาผู้หาเอาแล้วก็อันเพิ่นที่ช่วยเขามาก็คือเป็นแม่ฮักท่านหนึ่งอยู่สวีเดนเพิ่นมีชื่อว่าแม่ลินเด้อเพิ่นซื้อสังกะสีซื้อเหล็กซื้ออันไม้ไม้เหลี่ยมให้หั้นนะ
เจ้า เจ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยไปซอกซื้ออันไม้อันแป้นมาเฮ็ดอัน แผ่นอันหยังก็
ปั่นลมเจ้า
อารมณ์ ถ้าว่ามื้ออื่นบ่ทันได้ก็ถ้าว่าสร้างแล้วก่อนจะไปใช้เองก็ได้
เจ้า
เด้อ
เจ้าเจ้า
<coughs> เอามีหยังก็ขอบอกขอบใจแม่ลินเพิ่นนะ
อ่าเจ้าอ่าขอบมกขอบใจเจ้า
แม่ลินเพิ่นมีชื่อว่าแม่ลิน
เออเจ้ามีลิ้นเนาะอ่า
อ่าอยู่สวีเดน
นี่มกดีใจนำแล้วเนาะเออนี่มกดีใจนำที่ฮอดเฮือนำก็อยู่ดีมีแฮง
เออให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เจ้าอยู่ดีมีแฮง
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
เจ้า
อ่า
เจื่อยไขมัน
เจ้าก็คือกันเด้อมาอยู่นี่แล้วก็ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดตั้งอกตั้งใจหาเด้อ
เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า
เราบ่ต้องไปยุ่งกับมันแหละ
เออแม่น
เราบ่อยู่กับเฮา
อ่า
เฮาอยู่กับเฮาเด้อ
อืมแม่นแม่น
อ่ะโอเคซั่นนะ
อืม
เฮ็ดเวียกต่ออ่าพี่น้อง
อืม
<laughs> อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะอันลุงแม่ดาเพิ่นก็โอ้มื้อนี้รู้สึกแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ้ยอ่า โอ้ยน้ำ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 อะไรวะ อ๋อพี่น้องแม่ เห็นบ่เห็นบ่ อ่านี่นี่นี่พี่น้อง ปอจำตีนเลย น้ำ รู้สึกจะเป็นน้ำไวคมพี่น้องแสบๆคันๆ ดีต่อใจพี่น้องรู้สึกดีต่อใจเนาะ ก็ก็ต้องขอชมเชยแหละขอชมเชยอ่า จิตใจของอาลุงแม่ดาที่ว่าเข้มแข็งพอนะหลังจากที่เลิกเหล้าก็สามารถ อ่า ปรับตัวเองให้ อ่าสามารถเฮ็ดสามารถหาให้อ่าให้มันกุมอยู่กุมกินเนาะ ก็ ครูคิวก็ชมเชยอ่าหวังว่ามันจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนที่หลงผิดเนาะมีอ่าท่านหนึ่งมีอันแม่ฮัก มีอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาแม่นอีหลีเพิ่นว่า คนที่ผิดบ่แม่นคนที่อ่าฮู้กับเนื้อกับตัวคนที่ผิดก็คือคนที่ หลงผิดแล้วบ่กับเนื้อกับตัวนั่นคือคนที่ผิดในทางที่ผิดพี่น้องเนาะคือจังลุงแม่ดาและหลายๆคนที่ผิดแล้วแต่ว่า รู้สึกสำนึกได้กับเนื้อกับตัวนี่คือคนที่ถูกคือคนที่ เคยผิดแต่ว่าปัจจุบันนี้ถูกพี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจให้ลุงแม่ดาครูคิวก็เช่นเดียวกันแล้วก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็ คงจะเป็นกำลังใจกับครูคิวเช่นกันในการเฮ็ดคลิปจังซี่ออกมาเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังแห่งใจก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปีตลอดไปนั่นแหละนะอ่าที่ขาดบ่ได้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจอ่า แม่ลินเนาะแม่ฮักของครูคิวหลายๆ ที่อยู่สวีเดนขอให้ท่านจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีชัยอยู่ดีมีโชคเนาะตลอดปีตลอดไปสื่อใดไขมันคือไอ้ลุงแม่ดาเพิ่นว่านี่แหละอ่า เราพบกับครูคิวแล้วก็ทีมงานเนาะพร้อมกับ อ่าการอัปเดตของลุงการสร้างเฮือนของลุงแม่ดาอีกใน อี พี ต่อไปพี่น้องหวังว่า ทุกคนคงจะมีความสุขกับการรับชมวิดีโอนี้เนาะพี่น้องเนาะเราพบกันโอเคพี่น้องสำบายดี สำบายดี